มหาเศรษฐี BB Coin รวยล้นฟ้า แต่ข้าไม่กล้าใช้ตังค์ ข้อมูลเบื้องต้น คิว 18 ปี หนุ่มหล่อ สูงยาวเข่าดี 185 เซน ผิวขาวออร่าจับ แต่สภาพเหมือนคนขาดสารอาหาร เพราะประหยัดจัด ใส่เสื้อยืดคอย้วย กางเกงบอลเก่าๆ ทรัพย์สิน บ้านสองชั้น มรดก บวกฮาร์ดดิสก์ที่มี 1 ล้าน BB Coin มูลค่า 1 BB Coin เท่ากับ 1 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 35 ล้านบาท ความรวยรวม 35 ล้านล้านบาท รวยกว่า GDP ของบางประเทศรวมกัน
บทที่ 1 ตรรกะแห่งความหิวโซ และมาม่าห่อสุดท้ายแห่งความหวัง เสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงมในยามค่ำคืน ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนเพียงกลุ่มเดียวที่ยังคงอยู่เคียงข้างกสินอาจหาญณรงค์หรือคิว ในบ้านเดี่ยวสองชั้นสภาพทรุดโทรมย่านชานเมืองแห่งนี้ บ้านหลังนี้คือมรดกชิ้นสุดท้ายที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้ก่อนจะจากไป เพราะอุบัติเหตุเมื่อ 3 ปีก่อน มันเคยเป็นบ้านที่สวยงาม ทาสีครีมตัดกับรั้วสีน้ำตาล แต่กาลเวลาและการขาดงบประมาณในการดูแลรักษาทำให้ตอนนี้สีครีมเริ่มลอกร่อนจนเห็นเนื้อปูน รั้วไม้เริ่มผุพัง และสนามหญ้าหน้าบ้านก็รกครื้นจนเกือบจะเป็นป่าดงดิบ แต่สำหรับคิว เรื่องความสวยงามของบ้านเป็นเรื่องรอง เรื่องปากท้องต่างหากคือเรื่องหลัก เด็กหนุ่มร่างสูง 185 เซนติเมตร นั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นไม้ปาเก้เก่าๆ ในห้องนั่งเล่น แสงไฟนีออนกระพริบวิบวับเหมือนใกล้จะหมดอายุขัย ส่องกระทบใบหน้าที่หล่อเหลาราวกับเทพบุตรปั้นแต่ง ผิวขาวจัดที่ดูซีดเซียวเล็กน้อย จมูกโด่งเป็นสัน รับกับดวงตาคมกริบที่ฉายแววฉลาดเฉลียว เส้นผมสีดำสนิทที่ยาวระต้นคอ ถูกเสยขึ้นอย่างลวกๆ ทว่า เทพบุตรคนนี้กำลังจ้องมองวัตถุตรงหน้าด้วยสายตาที่จริงจังยิ่งกว่านักกู้ระเบิด วัตถุนั้นคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งห่อสุดท้าย เอาละคิว ตั้งสติ เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงทุ้มต่ำน่าฟังแต่แฝงไปด้วยความกังวล วันนี้วันที่ 28 เหลืออีก 3 วันกว่าเงินเดือนพาร์ทไทม์ร้านสะดวกซื้อจะออก ในกระเป๋ามีเหรียญ10 บาท 3 เหรียญ เหรียญบาทอีก 7 เหรียญ รวมเป็น 37 บาท ถ้ากินห่อนี้หมดตอนนี้ พรุ่งนี้เช้าแกต้องกินน้ำก๊อกประทังชีวิต สมองของคิวเริ่มประมวลผลเร็วจี๋ราวกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เขาไม่ได้เรียนเก่งธรรมดา แต่เขาคืออัจฉริยะที่ถูกความจนบดบังศักยภาพ ตัวเลือกที่ 1 ต้มน้ำกิน ค่าแก๊สปิกนิกตอนนี้แพงขึ้น ถังละ 50 บาท ถ้าเปิดแก๊สต้มน้ำ 3 นาที จะเสียค่าแก๊สประมาณ 0.75 บาท ค่าน้ำประปาอีก 0.05 บาท รวมต้นทุนการปรุงอาหารคือ 0.80 บาท แพงเกินไป ตัดทิ้ง ตัวเลือกที่ 2 ขยำกินดิบ ไม่ต้องเสียค่าแก๊ส ไม่เสียค่าน้ำ แต่ผงชูรสจะทำให้คอแห้ง ส่งผลให้ต้องดื่มน้ำตามเยอะขึ้น ถ้าน้ำในตู้เย็นหมด ก็ต้องกรอกน้ำประปาต้ม เสียค่าแก๊สอีก หรือเสี่ยงกินน้ำประปาดิบ ซึ่งอาจจะทำให้ท้องเสีย ถ้าท้องเสียต้องซื้อเกลือแร่ ซองละ 12 บาท ความเสี่ยงสูงเกินไป ตัดทิ้ง ตัวเลือกที่ 3 หักครึ่ง แล้วกินทีละมื้อ วิธีนี้ดูเข้าท่าที่สุด แบ่งครึ่งกินเย็นนี้ และเก็บอีกครึ่งไว้พรุ่งนี้เช้า ใช้วิธีแช่เส้นในน้ำอุณหภูมิห้องจนอืด รอประมาณ 20 นาที เส้นจะนิ่มพอกินได้โดยไม่ต้องใช้แก๊ส แม้รสชาติจะเหมือนกระดาษลังแช่น้ำ แต่ได้สารอาหารคาร์โบไฮเดรตครบถ้วน โอเค แผน 3 อนุมัติ คิวถอนหายใจยาว เหยียดแขนขาที่ยาวเก้งกางด้วยความอ่อนล้า เขาค่อยๆ แกะซองบะหมี่อย่างประณีตราวกับกำลังผ่าตัดสมอง เพื่อไม่ให้ผงปรุงรสร่วงหล่นแม้แต่เกล็ดเดียว เขาหักก้อนบะหมี่ครึ่งหนึ่ง เก็บใส่กล่องทัปเปอร์แวร์เก่าๆ ที่ฝาเริ่มเหลือง แล้วเทน้ำเปล่าจากขวดที่เขากรอกมาจากโรงเรียน ใส่ลงไปในชามที่มีบะหมี่อีกครึ่งหนึ่งนอนรออยู่ด้วย ระหว่างรอเส้นอืด คิวหยิบสมุดบัญชีครัวเรือนเล่มหนาเตอะขึ้นมาจดบันทึก รายรับ 0 บาท รายจ่าย 0 บาท งดใช้เงิน คงเหลือ 37 บาท หมายเหตุ ต้องหาทางซ่อมรองเท้านักเรียน ส้นเริ่มเปิด กาวตราช้างที่เหลืออยู่อาจจะไม่พอ ชีวิตของกสิณอาจหาญณรงค์วนเวียนอยู่แบบนี้มา 3 ปีเต็ม ตั้งแต่ญาติห่างหายปฏิเสธที่จะรับเลี้ยงดู และทิ้งให้เขาอยู่บ้านหลังนี้ลำพัง เขากัดฟันสู้ ทำงานพาร์ทไทม์สารพัด ตั้งแต่ล้างจาน แจกใบปลิว ยันแบกหาม เพื่อส่งตัวเองเรียนม.ปลายโรงเรียนรัฐบาล ความจริงด้วยหน้าตาและหุ่นระดับนี้ เขาเคยถูกแมวมองทาบทามยื่นนามบัตรให้หลายครั้ง แต่ทุกครั้งบทสนทนาจะจบลงแบบนี้ น้องสนใจไปแคสงานไหม พี่พาไปสตูดิโอแถวลาดพร้าว มีค่ารถให้ไหมครับ น้องต้องนั่งรถไปเองก่อนนะ ถ้าผ่านงานเดี๋ยว งั้นไม่ไปครับ เปลือง คิวตัดบทแล้วเดินหนีทันที สำหรับคิว โอกาสที่ต้องใช้ต้นทุนคือความเสี่ยง และเขาไม่มีสายป่านยาวพอที่จะเสี่ยง เขาต้องการเงินสด เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ เพื่อซื้อข้าวกิน ไม่ใช่ความฝันสวยหรูที่กินไม่ได้ เชิญ เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านผ้าม่านสีตุ่นๆ เข้ามากระทบเปลือกตา คิวตื่นขึ้นมาก่อนนาฬิกาปลุกในโทรศัพท์มือถือรุ่นปู่จะดัง เขาปิดมันทันทีเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ กิจวัตรยามเช้าของคิวคือศิลปะแห่งการประหยัด เขาอาบน้ำโดยใช้ขันตักราดอย่างรวดเร็วเพียงสามขัน ขันแรกราดตัว ขันสองฟอกสบู่ ถูสบู่ก้อนเล็กเท่าเหรียญบาทจนเกิดฟองท่วมตัวด้วยทักษะขั้นเทพ ขันสามล้างออก เกลี้ยงเกลา สะอาด และประหยัดค่าน้ำ คิวสวมชุดนักเรียนที่รีดมาอย่างดีเมื่อคืน รีดแค่ด้านหน้า เพราะด้านหลังสะพายเป้บังอยู่แล้ว จะรีดไปทำไมให้เปลืองไฟ เสื้อนักเรียนสีขาวของเขาแม้จะเก่าจนเนื้อผ้าบาง แต่ก็ซักจนสะอาดเอี่ยม กางเกงขาสั้นสีดำที่เริ่มซีจนออกเทา เผยให้เห็นขายาวแข็งแรง เขามองตัวเองในกระจกร้าว หล่อเหมือนเดิม แต่ความหล่อมันแลกข้าวกินไม่ได้นี่สิ คิวคว้ากระเป๋าเป้แล้วเดินออกจากบ้าน ล็อกกุญแจรั้วอย่างแน่นหนา เป้าหมายคือโรงเรียนที่อยู่ห่างออกไป 5 กิโลเมตร ใช่แล้ว เขาเดินไป สำหรับคนทั่วไป 5 กิโลเมตรคือระยะทางที่ไกล แต่สำหรับคิว มันคือการประหยัดค่ารถเมล์8 บาท ไปกลับก็ 16 บาท เงิน 16 บาทซื้อไข่ไก่ได้ 3 ฟอง หรือซื้อข้าวเปล่าได้ 2 ถุง นี่คือคณิตศาสตร์ที่คุ้มค่า ระหว่างเดินทาง สาวๆ โรงเรียนอื่น หรือแม้แต่คนวัยทำงานต่างก็หันมามองเขาเป็นตาเดียว รูปร่างสูงโปร่ง ไหล่กว้าง และใบหน้าที่นิ่งขรึมทำให้เขาดูเหมือนนายแบบที่หลุดออกมาจากนิตยสารแฟชั่น แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าใต้ใบหน้านิ่งๆ นั้น คิวกำลังคำนวณราคาทองคำในใจเล่นๆ เพื่อฝึกสมอง เฮ้ย คิว เสียงเรียกดังมาจากป้ายรถเมล์หน้าปากซอย ไอ้แว่น เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของคิว เพราะเป็นคนเดียวที่ทนความงกของคิวได้ โบกมือหยอยๆ อยู่บนรถสองแถว คิวหันไปพยักหน้าให้เล็กน้อย แต่ไม่หยุดเดิน ขึ้นมาดิ เดี๋ยวเลี้ยงค่ารถ ไอ้แว่นตะโกน เท้าของคิวหยุดชะงักทันที คำว่าเลี้ยง มีอานุภาพรุนแรงดั่งเวทมนต์ เขาวิ่งสับตีนแตกกระโดดขึ้นท้ายรถสองแถวด้วยความเร็วแสง ขอบใจมากเพื่อน คิวตบไหล่แว่น เบียดตัวเข้าไปนั่งข้างใน มึงพูดแล้วนะ ห้ามคืนคำ เป็นลูกผู้ชายคำไหนคำนั้น เออ เอาเข้าไป แค่ 8 บาทมึงจะอะไรนักหนาวะ หล่อซะเปล่า แว่นส่ายหัวอย่างระอา 8 บาท เอาไปฝากธนาคารดอกเบี้ย 0.25%ต่อปี ทิ้งไว้ 100 ปี มันก็เพิ่มมูลค่านะเว้ย พ่อมหาจำเริญ มึงตายก่อนได้ใช้ดอกเบี้ยพอดี ที่โรงเรียนคิวเป็นคนดังในแบบที่แปลกประหลาด ดังเรื่องหน้าตาที่หล่อวัวตายความล้ม และดังเรื่องความงกที่เค็มยิ่งกว่านาเกลือสมุทรสาคร พักเที่ยง ในขณะที่เพื่อนๆต่อแถวซื้อข้าวมันไก่ข้าวหมูด่าง จานละ 30-40 บาท คิวจะนั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนใต้ต้นไม้ หยิบกล่องข้าวปริศนาขึ้นมา ภายในกล่องคือข้าวสวงที่หุงเองมาจากบ้าน ข้าวสาวไหเกรดบีผสมข้าวหัก โปะด้วยไข่ต้มหนึ่งฟอง และน้ำปลาพริกซองที่เขาเก็บสะสมมาจากร้านข้าวแกงเวลาคนอื่นทิ้ง กินอีกแล้วเหรอวะ เมนูเดิม เพื่อนผู้หญิงในห้องเดินผ่านมาทักด้วยสายตาเป็นห่วง ปนชื่นชม คิว ถ้าเงินไม่พอบอกเราได้นะ เราเลี้ยงขนม คิวเงยหน้ามอง หญิงสาวคนนี้คือดาวโรงเรียน พ่อรวยระดับเจ้าของโรงงาน ไม่เป็นไรครับ คิวตอบเสียงเรียบ ไข่ต้มมีโปรตีนสูง คอเลสเตอรอลในไข่แดงช่วยสร้างฮอร์โมน ข้าวให้พลังงาน ส่วนพริกน้ำปลาช่วยเร่งการเผาผลาญ นี่คือเมนูสุขภาพ อีกอย่าง ของฟรีไม่มีในโลก วันนี้เธอเลี้ยงขนมเรา วันหน้าเธออาจจะขอให้เราทำการบ้านให้ ซึ่งค่าแรงของเราแพงกว่าค่าขนมเธอแน่นอน หญิงสาวหน้าเหวอไปเล็กน้อย ก่อนจะเดินหนีไปด้วยความงงๆ ไอ้แว่นที่นั่งข้างๆ ตบหน้าผากฉาด ไอ้บ้าคิว เขาอ่อยมึงนะ เขาอยากจีบมึง มึงปฏิเสธข้าวฟรีและโอกาสมีแฟนรวยไปพร้อมกันในประโยคเดียว แฟนรวยแล้วไง คิวเคี้ยวไข่ต้มแก้มตุ๋ย คบกันก็ต้องพาไปดูหนัง กินข้าว ซื้อของขวัญวันครบรอบ ค่าใช้จ่ายแฝงทั้งนั้น การมีแฟนคือภาระทางการเงินที่ยังไม่จำเป็นในตอนนี้ กูยอมใจมึงจริงๆ จบบทที่ 1